สวัสดีค่ะพบกับนกนะคะในช่องนกน้อยนำโชคอีกตามเช่นเคยนะคะเนาะบ่มีหยังค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้ตัวเลขมาฝากคือเก่านะคะ รอบนี้จะเป็นเน้นๆนะคะของปู อาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะหรือว่าปูซีหาที่ท่านผู้ชมเบิ่งจากหลายๆช่องแล้วก็ที่ติดตามนกอยู่นะคะอาจจะคุ้นเคยนะคะ ปูไหโค้งสุดท้ายเน้นๆให้เลยนะคะท่านผู้ชมเน้นๆวงกลมให้เลยค่ะเนาะสำหรับงวด1พฤศจิกายนนะคะจะเป็นตัวใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นกแล้วก็ไปฟังน้ำกันนะคะสำหรับตัวเลขทางช่องของนกนี้นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเนาะประทามีโชคมีลาภกันนะคะประทามักนะคะถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังค่ะบ่ซื้อก็ได้ค่ะถ้ามักจัดไปเลยค่ะท่านผู้ชมมันซื้อลอตเตอรี่ก็มีหลายรางวัลค่ะเนาะ นะคะเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันค่ะอาจารย์ต้นเศรษฐีจะได้ตัวใดสำหรับงวด1พฤศจิกายน 2564 นะคะอาจารย์ต้นเศรษฐีหรือว่าปู่45นะคะเนาะเดี๋ยวไปฟังนำกันค่ะ
เพราะอีหยังหวยออกอยู่ที่บางกอกคนบอกอยู่ที่สกล
อืม
<laughs> ทำใจนะ
ครับ
ถือว่าถือจะว่ากัน
เนาะ
เป็นแนวทางล่ะค่ะ
<laughs> เป็นแนวทางเอา
ก็บ่รู้ว่า
ที่คัดเน้นสูตร
จักสิมันออกตัวใด
เอาสูตรสองสูตร มีสูตรบนก็สูตรล่างและใส่หวยนัง เอาเริ่มสูตรแรกกันเลย เอาเลขท้าย5เลขบวก5ประจำบวกเลขท้ายรางวัลที่1รางวัลที่1 3 7 2บวก2เท่ากับ7ได้7 8 9มาตัวหนึ่ง
789มาโตบ่ครับ
กำลังวัน15กำลังวันวันจันทร์15มาตัวหนึ่ง15นี่1กับหามาตัวหนึ่งนี่คือบน นี่คือบน บนล่าง ที่นี่ มันออกแรมจะคำ10คำบ่ออกวันจันทร์
ของวันจันทร์รู้แต่ว่าวันจันทร์ครับบ่รู้ว่าจะค่ำ
วันจันทร์กำลังวัน15ออกแรม10ค่ำ10บวก15เป็น25หารด้วย7 7 2 14 7 3 21 7 3 21 1 1ลบ5เหลือ4 1ลบ5เหลือ4เฮ้ย แรม11ค่ำ แรม11ค่ำ แรม 11 ค่ำ
สูบยาซ่องมียาซ่องให้สูบ
แรม11ค่ำ11เป็น26เป็น26 11บวก10กำลังวัน15บวก11เป็น26 7 3 21
อยากเห็นบ่เนา
เศษ5เนี่ยเศษ5
โอ้สูบยาเย็น
ลดแต้มหนึ่งเท่ากับ4ยกขึ้นมาเลขท้ายเลขท้ายดินี่อันนี้เลขท้าย4 5 6เอานี่เรียบเรียงสูตรได้ หน่วยบนบวก5คงที่ได้7 7 8 9กำลังวัน15แรม11ค่ำบวกกับกำลังวันเป็น26เอา7มาหาร7 3 21ลบ26เหลือ5 5แล้วข้างแรมเราลดแต้มหนึ่งเหลือ4เลขที่จะเป็นเลขท้าย ทั้งบนทั้งล่างคือเลข4 5 6มาที่นี้เขาเสียวคู่เอาขี้แบบใด เลขท้าย4 5 6มาที่นี่เราอยากจะรู้ว่าเน้นเลขคี่เลขคู่ เลขคู่ เลขคี่ เลขคี่เลขคู่นี้ก็คือเอาไปดูที่ตัวหาร หารปุ๊บได้ผลลัพธ์5ได้ผลลัพธ์5งวดนี้ เลข5มันไม่มาคี่แต่เลขติดมันมี4 5 6มันจะมาเลขคู่คือ4มี4กับ6เลขท้ายนะเฉพาะเลขท้ายข้างบนข้างล่างเอามาที่นี่เดี๋ยวจะจับให้ ใส่หวยนังแล้ว เดี๋ยวจับให้วันที่1ที่1พฤศจิกาเนาะ
แม่นค่ะ
เข้าใจเนาะสูตร
เจ้าค่ะ
1พย สรุปง่ายๆเลย64นี่789 789กับ15มาตัวหนึ่ง15มาตัวหนึ่ง7 8 8 9ติดดับ7ติดดับ5 8ติดดับ เลขท้ายรางวัลที่5มี5กับ4หามาแล้ว กำลังวัน15หามาแล้ว เลข8เลขคู่เดินมาท้ายคู่เลข 7เลข7มาแล้วเมื่อกี้ไม่ต้องเอาเลข9เลข9เลข9นี่ตัวเดิน79มาใส่
เดี๋ยว ค่ะ
ได้
ค่ะ
59ทีนี้หลักร้อย <coughs> หลักร้อยมันง่ายๆ หลักร้อยนะจำเอาไว้นะหลักร้อยเลขติดบนล่าง เอาเลขท้าย2ตัวล่างงวดที่แล้ว8 3บวกกันใน1 1 2 3มา7 2เห็นปะ
ค่ะ
ข้างหลังมา3 8
ค่ะ
มาบนล่างงวดนี้3 8บวกกันได้11 1 2 3หวยดับ3หวยดับ3เหลือ1กับ2เอามาติดเน้นเน้นเนื้อเนื้อรางวัลที่1เอามาติดเลยเลข5กับรางวัลเลข9ตัวเดินหวยนั่งด้วย2
5 9
5 9เพราะหยัง1กับ 5บางที่บ่มานำกัน
อืม ค่ะ เจ้าค่ะ
นะนี่คือสรุปหางเดียว2 5 9บนนะ แล้วก็ วิ่งไปเลย5วิ่ง5
วิ่งห้าบนบ่เจ้าค่ะ
วิ่งหาบนกับเก้า
อืม
ล่องเก้าวิ่งหาบน เข้าใจยังนี่เลขติดนี่เลขติดนี่คือจังซี่ เอาไปบวกเบิ้งก็ได้แต่ว่าเฮ็ดให้ดู
ครับ
งวดที่แล้ว เลขเอาเลขข้างล่างบวกกันเด้อ8บวก3ได้1 2 3ข้างบนออก3 7 2มา2ข้างล่างออก
ครับ
3 8มา3บาทงวดนี้3 8บวกกันได้11ได้1
ครับ
2 3หลักแสน3 8 6ดับ3สนิท เหลือ1กับ2ยก2มาที่259
ยกสั้น
เน้นเน้น
ตัวเดียวชุดเดียวคู่เดียวเลย
ชุดเดียวคู่เดียว
ค่ะ
แล้วก็5 9มานี่9เลขคู่ท้าย งวดนี้เลขคู่ท้ายเพราะว่าบวกลบคูณหารแล้วได้5มันเป็นข้างแรมลดลงมาแต้มหนึ่งได้4เลข9กับเลข4ตัวเดียวกันตัวรองคือ5
สี่
4นี่คือรางวัลที่1นะ
เอาเน้น
ถ้า3ตัวก็2 5 4เนี่ย3ตัวเดียวเนี่ย2
สี่
5 4เอาง่ายๆเลยเขียนให้ง่ายๆเลยนี่บนคือตัวเต็งคือ59ตัวรอง54 3ตัว2 5 9ตัวรอง2 5 4เต็งโต๊ด เข้าใจเด้อ FC เด้อ อย่าลืมนะหวยออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกล <laughs> เอาไปดูข้างล่างต่อ
ค่ะ
<laughs> ที่นี่เรียกล่างอาจารย์บวกลบคูณหารในเนาะ นี่คือบวกลบคูณหารในแล้วได้4 5 6เนี่ยเลข4นี่บวกลบคูณหารข้างแรมเนาะแรม11ค่ำกำลังวัน15บวกกันได้26 7หาร7 3 21 21ลบเหลือ5 5ลบแต้มหนึ่งได้4ก็เอาเป็น4 5 6นี่คือเลขติดบนล่าง
เดี๋ยวครับเอาบนมาเบิ่งนะครับ
แล้ว
เอาบน
แล้วทีนี้เลขติดบนล่างมัน4 5 6ทีนี้มาดูรางวัลที่1ง่ายๆมาดูเลขท้ายง่ายๆ ง่ายๆตรงไหน เอาเลข38บวกกัน8บวก3ได้11ได้1 2 3ดับ3เหลือ1กับ2แม่นบ่
ค่ะ
1กับ2จัดเลยข้างล่าง
ค่ะ
1มิถุนายนไม่ใช่1พค1 1ฮะ
หนึ่งพอคอเหรอคะ
1พย
เออพอยอโอ้
1พฤศจิกายน64เอา ล่าง
อันนี้สูตรล่างเนาะครับเนาะ
เหลือ1กับ2ได้ป่ะนี่
ครับ
เนี่ย3อันดับแล้วนี่
ครับสูตรล่าง
เหลือ1 กับ2 1อะไรเนี่ย1 4 1 5ก็มาด้วยกันไม่ได้ 16 กับ 14 แต่อาจารย์ 16 26 อาจารย์ติดดับไปแล้วเรียบร้อยเหลืออยู่คู่เดียว
โคโล
แต่6นี่มา16บ่ได้มันมาได้มันมาได้คือตัวนี้คือ ตรงๆนะ1 4
สี่
14
6 4 ตัวเดียวเน้นๆแบบรวยเลย1 4
สี่
โอ้ตัวเดียว
เนี่ยตัวเดียวเลยนี่คือล่างเพราะว่า เห็นไหม8งวดที่แล้วออก83บวกกัน8บวก3ได้1 1 2 3มันมา38ทีนี้เอา8บวก3งวดนี้38 3บวก8ได้1 1 2 3แต่3ดับเรียบร้อยเหลือ1กับ2 1นี่เป็นกำลังวัน15เพราะฉะนั้นแล้ว2เนี่ยมันไปบนแล้วมันได้แค่1 4แล้วก็6 4แต่ตัวสำรองมันแต่ สำรองนี้มันไม่เคยออกหรอกสำรองมันแค่2 4 2 6นี่สำรองมันไม่ออก แต่ถ้าใครอยากได้ลอตเตอรี่ก็เอาอาจารย์ให้ ตัวเดียวเลย1 4เน้นๆคือ6 4กับ1 4มีเท่านี้ข้างล่าง
414นี่ลาง
เข้าใจไหมนี่คืออาจารย์สรุปให้ หวยนั่งนี่9นี่ตัวเดินเข้าหวยนั่งกำลังวัน15 2นี่มาจาก8บวก3ใน1 2 3งวดที่แล้วบวกกันใน1 2 3มันออก3 7 2มา2มานี่ เนี่ย1 2 3เพราะฉะนั้นเอา2มาใส่2 5 9ชุดเดียวแต่9กับ4นี่ตัวเดียวกันเลขท้ายมันเลขคู่เลขท้ายมันเลขคู่คือเลข4นี่คือตัวนี้เลข4เพราะฉะนั้น9กับ4ตัวเดียวกันก็คือ5 4 2 5 4เนี่ย2 5 9 2 5 4นี่คือบน เต็งโตเด้ออัศจรรย์หวยออกที่บางกอกคนบอกที่สกลท่านผู้ชมคงจะเป็นเศรษฐีรวยก็วันนี้แหละ ทำยังไงก็มีกำไร
เออ
วงกลมไว้เลย เนี่ย
อ๋อ
ทำยังไงก็ขอให้มีกำไร
อันนั้นสามตัวให้เน้น
สามตัวเน้นเลย สามตัวเน้นๆเลยวงกลมให้เลยกำไรเอากำไรนี่วงกลมให้มันจังสิมีกำไรหลาย
สวัสดีครับ
วงกลมให้เลย59
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้ก็วงกลมให้เลย
ครับ
ตัวนี้วงกลมเลย14
ขั้นส่งมืออื่นก็ประมาณ 2 มื้อแหละครับ
กำไรวงกลมให้เลย มันมองงามไว้เอาแบบเด่นๆหลด14นี่เอาเขียนแบบดีๆหลด ล่างแบบเน้นๆนี่วิ่ง4เด้อ FC เอ้ย ล่างแบบเน้นๆนี่ วิ่ง4 4วิ่ง4เด้อนี่ล่างแบบเน้นๆ1 4 6 4ตัวเดียวโลด14ข้างบนมี259 254 59 54เต็งโต๊ดเด้อวิ่ง5วิ่ง9อันนี้คือสรุปให้แล้วบวกลบคูณหารส่วนข้างล่างสรุปให้แล้วเหมือนกันนี่กำลังวันมันมาแรงเพราะฉะนั้นจับที่14ตัวสำรองมัน64อ้าวให้รวยๆเด้อทุกคนทุกรูปทุกนามเนี่ยเดือยงูเหลือมนี่ก็ออกไปแล้ว2ครั้ง3ครั้งแล้วนี่386 683นี่เดือยงูเหลือม แต่เที่ยวนี้มันจะเอารางวัลที่1และ259มันจะเกี่ยวมาแล้ว <laughs> นี่เดือยงูเหลือมนี่ก็เดือยงูเหลือมนี่ว้ายเสือนอนกินเนาะ
เด็กงูเหลือม
เอาอัศจรรย์ใจคนใบหวยอยู่สกลนคร หวยออกที่บางกอกคนบอกอยู่ที่สกลนครขอให้รวยๆเด้อเอาแคปเอาหน้าจอสรุปแล้ว มีสำนั่นทั้งบนทั้งล่างบนมีสำนี้ บนมีเท่านี้ ล่างมีเท่านี้ ทองโครวยเด้อพุทโธโชคดีธัมโมโชคดีสังโฆโชคดีใครซื้อลอตเตอรี่ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีใครซื้อหวยใต้ดินก็ขอให้รวยล้นฟ้าล้นแผ่นดินรวยแบบลอยกระสอบเลยเด้อรวยไม่เลิกรวยรวยเฮงเฮงรวยเด้อเอา